เกิดนักลงทุน
อืม
ใหม่ๆเข้ามาในประเทศ
อืม
แล้วก็แน่นอนค่ะเมื่อได้เกิดการค้าการลงทุนแล้วเนี่ยจากหนึ่งประเทศสองประเทศสิบประเทศที่จะสนสนใจเนี่ยก็จะกลายเป็นทั่วโลก
อืม
จะต้องหันมามองไทยมากขึ้นเพราะว่าเราจะไม่เป็นเพียงแค่ทางผ่านอีกต่อไปแต่เราจะต้องเป็นจุดหมายที่เขาจะต้องเข้ามา
ครับ อา ครับ เออ ครับนักธุรกิจต่างชาติที่เขาสนใจเนี่ยครับ
ค่ะ
มันมันจำกัดไหมครับว่าจะต้องเป็นประเทศใดประเทศหนึ่งนักลงทุนจากประเทศใดประเทศหนึ่ง
เอ่อเบื้องต้นนะคะที่เราได้มองไว้เนี่ยต้องควรที่จะเป็นนักลงทุนที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่อยู่แล้วนะคะมีลูกค้าที่เป็นสายเดินเรืออยู่ในมืออยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นด้านอสังหานะคะด้านการธนาคาร
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ด้านพลังงานที่เขาคุ้นชินกับการลงทุนในท่าเรือเหล่านี้นะคะแล้วก็การที่จะให้เขาได้เห็นถึง
ครับ ครับ อืม
สิ่งที่จะได้รับกลับคืนมาเนี่ย
อืม
เขาจะเก็ตได้เร็วมากๆว่าเขาลงทุนเท่านี้เขาจะได้คืนในกี่ปีกี่ปีค่ะ
ครับ อืม ครับนะฮะนักวิเคราะห์เขามองกันว่าถ้าเป็นนักลงทุนจากจีนเนี่ยจะทำให้แลนด์บริดจ์เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จริง มากกว่าที่จะเป็นนักลงทุนจากยุโรปหรือว่าอเมริกา
วันนี้ต้องเรียนว่าเราให้ความสำคัญกับทุกๆชาตินะคะไม่ได้เน้นว่าต้องเป็นชาติใหญ่มหาอำนาจอย่างเดียวเท่านั้นฉะนั้นสิ่งที่ทางรัฐบาลที่เราได้เห็นภาพที่ทำอยู่ก็คือพยายามที่จะให้นักลงทุนได้รับรู้ถึงความจริงใจของเรา
ครับ อืม
ในการที่เราจะอยากจะให้เขาเนี่ยเข้ามาสนใจโครงการฉะนั้นเราจะไม่ได้ปิดโอกาสว่าจะต้องเป็นนักลงทุนจากประเทศนี้หรือประเทศนี้เท่านั้นแต่ทุกๆคนมีความสำคัญที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จขึ้นได้ค่ะ
ครับ ครับ อืมครับเราเอาอะไรไปจูงใจให้เขามาลงทุนนะครับ
ก็ข้อดีของประเทศไทยเนี่ยค่ะในจุดที่ดิฉันคิดว่าต่อไปมันจะมีพรบ SEC นะคะในเรื่องที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเกิดความสะดวกสบายนะคะในการเข้ามาลงทุนกฎหมายไม่เป็นอุปสรรคนะคะแล้วก็การเปิดกว้างของรัฐบาล
อืมๆ ครับ อืมๆ
ที่จะให้เขานั้นได้เกิดการแข่งขันกันอย่างเสรีนะคะไม่เกิดการผูกขาด
อืม ครับ